โอเค ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ ได้อยู่ อ่าเหมือนจะสละชีวิตนะฮะอ้าวได้ของแถมมาด้วย เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เด็กต้านะฮะ โอเค เมื่อกี้งงอยู่นิดหน่อย ผลักออกมาให้เพื่อนนะ โอ้ยโอ้ย อย่าบอกว่ามันจะรอดนะ เออ ยังถึงอยู่นะ ยังได้อยู่ เวลแรกๆอัพหนึ่งนำไปก่อนแล้วกัน ฝั่งนู้นทั้งโจ๊กทั้งอเลสเตอร์ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ต้องลองกันหน่อย ชีปรับใหม่มาก็ต้องลองหน่อยนะ อันติใช้ง่ายขึ้นนะ ถึงผลักไม่โดนกำแพงก็ยังสไลด์ต่อได้ แต่ต้องรอสามวิ แล้วก็มี stack ไว้สำหรับตีเร็วนะ อาจจะช่วยฟาร์มได้หน่อย เฮ้ย เอาจริงเดี๋ยว เอาซะงั้น คิดว่าน่าจะทันนะ เพราะว่าเออร์ลก็เลือดน้อยมาก หรือเปล่ามันมานี่วะ โอ้ได้คิวได้ buff ด้วยนะ คุ้มอยู่ เขาน่าจะรู้ตัวแล้วนะ มาแล้ว เล่นไปสายแท้งนะ เพราะว่า โซลิเวอร์โดน nerf ไปนะ ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ จะมีดีตรง skill ติดตัวนิดหน่อย แล้วก็ลด cooldown นะ เปลี่ยนมาเล่นขวานดีกว่านะ เพราะว่ามีทั้งความถึกและ damage เผา ฟาร์มฟาร์มไปก่อนต้นเกม ยังเป็นตัวที่ฟาร์มไวอยู่นะ ถ้ามีเลส เซเนเทียครึ่งหลอดแต่มี ulti อยู่นะ เปิดเลยแล้วกัน ยังไม่แลกเลือดนะ ตอนนี้ต้องการให้เซเนเทียแลกเลือดไปก่อนนะเนี่ย โอเคยังทันอยู่ยังทันอยู่ได้อยู่ อ่าเหมือนจะสละชีวิตนะฮะเอาได้ของแถมมาด้วยเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเด็กต้านะฮะ โอเคเมื่อกี้งงอยู่นิดหน่อย เด็กต้ามาแลกชีวิตให้นะ ตกใจ ก็ว่าอยู่ยังฆ่าไปถึงเจ็ดตัวเลย มังกรตัวนี้เราน่าจะได้ง่ายๆนะ แทงเจ้าต่อไม่เอาเลยถอยถอย ฟาร์มต่อไปเรื่อยเกมเรายังนำอยู่นะ ล่างน่าจะตายอยู่ได้อยู่แหละ โอ้โหไม่ได้เหรอ เหมือนจะขังถูกตัวหรือเปล่า จะเอาดีไหมเนี่ยเพื่อนเราพร้อมไหมเนี่ย สวย ถ้าได้ตีนิดนึงน่าจะ น่าจะมีเลือดพอเหลือรอดอยู่ แต่ไม่เป็นไรเท่านี้น่าจะคุ้มอยู่นะ หรือเปล่าวะ <laughs> ล่างน่าจะกันได้เดี๋ยวไปฟาร์มต่อก่อน stack ใหม่ใช้ฟาร์มได้เร็วมากเลยนะ ใช้ได้เรื่อยๆเลย ตัดเลือดเข้าไปก่อนนะ กลัวเขาจะล็อกเอาแล้วบน ปล่อยทิ้งไว้งี้ก็เสียดิครับผม เฮ้ย ลำบากแล้วงานนี้ต้องรีบไปช่วยล่างละ อ๋อล่างป้อมยังไม่เสียนะเหมือนจะมองผิด เราต้องรีบ ต้องเน้นกดเลนโจ๊กเกอร์นะเพราะว่าเป็นตัวที่ทีมเรากลัวนะก็ ต้องกดไม่ให้เขาเกิด หยิบฉี่มาตานี้เหมือนเพื่อนจะไม่ค่อยชอบเลยนะ ถามว่าไหวป่ะ คิดว่าน่าจะไหวแหละ ตอนนี้ยังนำอยู่นะ แลกกันไปคนละเลน เรามีพื้นที่โซนมังกร ส่วนเขามีพื้นที่โซนดาร์กนะ ก็ เหมือนเขาจะได้เปรียบกันนิดหน่อยแหละเรื่องเลนนะ กับพื้นที่โซนอะ โอ้เหมือนรู้แล้วว่ะ รอให้มันออกมาอีกนิดนึงนะฮะ ผมไม่โดนกำแพงนะ เฉียดไปหน่อยนึง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา จังหวะเมื่อกี้เด็กต้าสละชีวิตอีกแล้ว เหมือนจะอ้อมหลังไม่ได้วะ แต่ป้อมยังอยู่นะ เดี๋ยวเราฟาร์มต่อ ฟาร์มไปเรื่อยๆเอาของไปก่อนนะ เหมือนมีคนอยู่ในป่า เราดักไว้ก่อน โอ้โห ยกสวยมาก แต่ว่ามันอยู่ในป้อมเขา เออ เอาก็เอาว่ะ เออ จังหวะเมื่อกี้ ยกสวยก็จริงนะ อืม สไลด์หลบไปพอดีเลย มันจะเล็งยากนะ อันติฉีเนี่ย เพราะว่า ระยะมันก็ไม่ได้ไกลมากนะ พลาดก็อาจจะพลาดเลย ผลักออกมาให้เพื่อนนะ โอ้ยโอ้ย อย่าบอกมันจะรอดนะ เออ ยังถึงอยู่นะ ยังได้อยู่ โอ้ย เราลึกไปนะเนี่ย โอ้โห ลึกไปหน่อยนะเมื่อกี้ แต่ว่าได้ป้อม เออ ป้อมไหนยังไม่เสียนะ อีกนิดนึง สกิดก็น่าจะเสีย เหมือนตั้งใจมาคอมโบให้เซนิเทียเลยวะเนี่ย นี่ไง แลกเลือดละ แต่คิดว่า มัน มันก็รอดอยู่ดีแล้ววะ นำอยู่ ห้าพัน นะ โอกาสเสียเปรียบก็ยังพอมีอยู่แต่ก็ต้องเล่น safe safe ไว้ก่อน เกมนำก็ใช่ว่าจะชนะขาดนะครับ เพราะว่า เกมมันพลิกได้ตลอดนะ ชนะที่ป้อมนะ มีกี้ก็เรื่องเคลียร์ wave creep ก็ดีหน่อยนะ รอรอดูไปก่อน ต้องมาโซนพื้นที่ dark ไว้นะ เพราะว่า มันเริ่มเข้าสู่ late game แล้วเนาะ ฝั่งเขาก็เริ่มมีของแล้วเหมือนกัน โอเค ได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะ ผลักหนีก่อน อย่าให้เขายุ่งกับ carry เราได้นะ อ๋อ ตายอยู่ carry เราใส่ ใส่เต็มเลย น่าจะ quad kill นะจังหวะนี้ โอ้ได้ป้อมได้ kill ด้วย น่าจะจบเกมได้นะ เพราะ ฝั่งเขาก็ตายหมดเหลือเด็กต้านะที่จะเกิดทัน แต่ก็น่าจะชนะแหละ ไปไกลๆ โอ้ย เหมือนจะติดสถานะนิดหน่อย โอเค ได้คิวก่อนจบด้วย ถือว่าไม่ยากมากนะเกมนี้ ยังได้อันดับสองอยู่นะ ยังดีอยู่ อันดับหนึ่งลาวิว ลาวิวเป็นตัวที่ ดี พี เอส ดีมากนะ ยืนยิงนี่ มันยิงได้ทีละหลายตัวนะ ก็น่าเกลียดอยู่เหมือนกัน ต่างจากโจ๊กเกอร์นะ ที่มันเล็งได้แค่ตัวเดียว ทำ damage ไปก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ เพราะว่าแค่ สิบเอ็ด นาทีเอง ไม่ได้นานมาก teamfight ก็เยอะอยู่ รับ damage ก็ โอ้โห น้อยกว่า carry นะ ก็ถือว่าตอนนี้ เล่นง่ายดี ไม่ยากเท่าไหร่ ส่วนพลังแฝงของฉี่นะ ก็มีแค่ สายสีแดงสายเดียวนะ อย่างที่ใช้ในตัวเกมก็เป็นเดวิล นะฮะเอาไว้ต่อ skill เวลาหลังใช้ ulti นะ แล้วก็ ส่วนสีแดงก็ใช้ได้ทั้งสามอันนะแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ตัวนะแล้วแต่ความถนัดด้วยแหละ อันนี้ก็ถ้าไว้ยืนเลนเจอโอเมนหรือปลาไหลนะ หรือว่าลิปโป้ก็เอาไว้ใช้ได้นะสู้ได้ดีเหมือนกันเลย ส่วนอันนี้ก็ ก็ใช้ได้นะเพียงแต่ เอ่ออาจจะในเลนอาจจะสู้ไม่ค่อยดีเท่ากับสองอันนี้นะ อันนี้อาจจะใช้ล้วงใช้อะไรพวกนี้นะได้อยู่ ส่วนพลังแฝงรองก็เลือกใช้ได้ตามความถนัดนะฮะ ส่วนไอเทมในตัวเกมก็ใช้เป็นเซตนี้นะ อันนี้ก็จะมีความถึกแล้วก็ damage ด้วยนะ แต่เรื่องลด cooldown อาจจะมีน้อยหน่อย ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เซตนี้ก็ มีความถึก เด่นมากๆนะแล้วก็มี damage นิดหน่อยนะจากชิ้นนี้แล้วก็ damage จากตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มี Frost Cape เพิ่ม damage นิดหน่อยนะแต่ก็ไว้ใช้ใน teamfight เนาะนัว fight กันอยู่อันนี้ก็จะถึกมากเลย แล้วก็ ล็อกชิลนะใช้ combo กับ ขวานฟาร์มได้นะยิ่งเลือดเยอะเกาะก็จะยิ่งเยอะนะใน teamfight แล้วก็จะยืนได้นานขึ้นนะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับไอเทม ครับก็เป็นไงบ้างนะสำหรับ คลิปไต่แรงในวันนี้ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจะได้ไม่พลาด คลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย